โอ้โห อันบักยาว นี่พ่อหนุ่มคุยกันดีๆก็ได้นะ เอาจริงๆนะ
เอาละมาเริ่มกันเถอะ เครื่องจักรของแกน่ะมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย ขอโทษด้วยนะบิลเดอร์แมน พ่อหนุ่มใจเย็นๆ
มานี่แกไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
เอ๊ะ พ่อหนุ่มทำยังไงดีเนี่ยอ๋อ
แกก็ทำได้แค่สร้างสร้างสร้างนั่นแหละถ้าจบงานนี้เดี๋ยวฉันจะซื้อพิซซ่าเลี้ยงลูกน้องสักหน่อย รู้สึกว่าจะเหลือคนหนึ่งนะมานี่ ฉันจะให้แกพบชะตากรรมเดียวกับเอ้ย บอส
ไงมาเฟียโซ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะได้ผล
เออเออ
นั่งสิ
ครับ
ฮึ อะไรมีอะไรในใจได้ไง
บอสครับผมไม่ชอบงานนี้เลยอ่ะ
ฮึก็ทำต่อไปซะ
โอ้ ต้องยินดีกับช่องไอ้หมอนี่ด้วยนะ ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วเนี่ย ไอช่องที่เออหมอนข้างใส่ปอกใช่ไหม น่ะต้องยินดีกับเขาด้วยนะที่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วเนี่ย อีกอย่างนะ ฉันมาเต้นอย่างนี้นี่ก็ยังดีกว่างานที่ต้องไปฆ่าพวกนั้นซะอีกนะเนี่ย ฉันไม่ชอบงานนั้นสุดๆเลยอ่ะมันไม่ทำให้ฉัน happy เลยนะเนี่ย <laughs> เต้นอย่างนี้ก็สนุกเหมือนกัน เอาละต้องขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนด้วยนะ